สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำแกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่ใบชะพูค่ะ ค่ะก็จะมีหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่นี้เราแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อแบบนี้มาเลยค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะเป็นใบชะพูค่ะ น้ำเปล่า พริกชี้ฟ้า หั่นแฉลบแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นกะทิค่ะ น้ำปลา ผงปรุงรส กะปิ พริกแกงเผ็ด น้ำตาลมะพร้าว ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเด็ดใบชะพูค่ะ หั่นค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราเตรียมแกงเลยค่ะ ใส่พริกแกงค่ะ กะทิค่ะ เราจะผัดพริกแกงก่อนค่ะ ผัดพริกแกงให้มีกลิ่นหอมก่อนนะคะ ค่ะ พอพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ จากนั้นใส่กะทิลงไปค่ะ จากนั้นเป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าค่ะ รอให้เดือดขึ้นสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นใส่กะปิลงไปค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ รอเดือดค่ะ ค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ จากนั้นใส่หอยลงไปค่ะ หอยแมลงภู่นะ จากนั้นเป็นใบชะพูเลยค่ะ จากนั้นเป็นพริกค่ะ พริกจินดาหรือพริกชี้ฟ้าก็ได้นะ หั่นแฉลบค่ะ รอเดือดขึ้นมาเราก็จะพอเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเอาแค่น้ำขลุกขลิกนะคะ เราไม่ได้เอาน้ำเยอะมากนะ เพราะว่าหอยแมลงภู่ก็สุกอยู่แล้ว รอเดือดขึ้นมาเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะชิมดูค่ะ ถ้าพอดีแล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ แกงคั่วหอยแมลงภู่ใบชะพลูค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่าทานมาก ตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานมากเลย แกงคั่วหอยแมลงภู่ใบชะพลูค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ